ดีครับระแนงปรับองศาได้สำเร็จรูปจากบริษัท Tawanmetal นะครับคิดถึงระแนงปรับองศาได้สำเร็จรูปนะครับนึกถึงบริษัท Tawanmetal ได้เลยครับวันนี้ลูกค้าสั่งของเราสองตัวครับเป็นรูปแบบของช่องบังลมบังสายตานะครับก็ตัวนี้ ลูกค้าสังเกตได้เลยครับว่าการปรับนั้นลื่นมากครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ขนาดไหนหรือว่าตัวเล็กนะครับการปรับของเรายังคงลื่นเสมอนะครับผม การปรับของเราเนี่ยปรับได้ศูนย์ถึงเก้าสิบองศานะครับลูกค้าถ้าลูกค้าฟังเสียงนะครับเราลื่นมากๆแล้วก็เดี๋ยวขอโทษนะครับเดี๋ยวผมลองเขี่ยดูเนี่ยครับมันลื่นขนาดไหนลูกค้าดูครับ ใครๆก็ปรับได้ครับแถมเรามีตัวล็อกด้วยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ล็อกล็อกองศานะครับ ตรงนี้ปุ๊บล็อกองศานะครับดึงขึ้นมาอีกปุ๊บล็อกองศานะครับศูนย์ถึงเก้าสิบองศาครับลูกค้าลูกค้าล็อกได้เลยหรือลูกค้าจะเปิดเป็นฟรีสไตล์แบบนี้ก็ได้นะครับก็จะรูปเป็นรูปแบบฟรีสไตล์ได้เลยตัวนี้มาขนาดที่ความกว้างหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับสูงที่ สี่สิบเก้าจุดห้าเซนติเมตรนะครับผมลูกค้าตัวนี้เป็นเฟรมสีขาวคู่กับระแนงเด็กกล่องลายไม้สามมิติลายไม้เผาไฟนะครับผม คู่กันมากเลยครับผม ไม้เผาไฟลักษณะดูเป็นทึบๆครับคู่กับตัวเฟรมสีขาวครับลูกค้า ผมว่าอันนี้เป็นการเข้ากันได้เป็นอย่างดีครับลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจสินค้านะครับระแนงปรับองศาได้สำเร็จรูปครับติดต่อเราได้เลยครับที่ ไลน์ แอท Tawanmetal นะครับขอบคุณครับผม